ตันติวิทยากูลในวันนี้นะครับ ที่ผ่านมานะครับกลุ่มบริษัท King Power เนี่ยได้มุ่งมั่นดำเนินกิจกรรมเพื่อสังคม
มางานกับ King Power ครับ มาแจกลูกฟุตบอลให้น้องๆนะ
ในโครงการ King Power Thai Power พลังคนไทย
ล้านลูกล้านพลัง
ในสามด้านหลักด้วยกัน
ล้านฝันเด็กไทยเออ
ได้แก่ด้านกีฬา
เดี๋ยวไปดูกันว่าบรรยากาศในวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ด้านดนตรีและด้านชุมชน โดยโครงการล้านลูกล้านพลังสร้าง
หลังจากที่เราถ่ายภาพนิ่งกันเสร็จแล้ว
พิธีการเปิดงานเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะ
ต่อไปเป็น
สำหรับ King Power Thai Power
วิดีโอนะครับ สามา รถขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวเพลงก็ได้เลยนะครับชูมือกันเลย
ล้านลูกล้านพลังสร้างฝันเด็กไทยนะครับ ตอนนี้เริ่มจะมอบลูกฟุตบอลให้กับน้องๆจากทั้ง สิบหกโรงเรียนแล้วนะ
ยกลูกฟุตบอลขึ้นมาก็ได้ครับ
นี่เป็นไงมีพี่สุภวุฒิเถื่อนกลางมาด้วย นี่คนนี้
เย้
ฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับ นี่นี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรวมนะ และนี่ก็เป็นน้องๆนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้ ตอนนี้เรากำลังมาปล่อยคาราวานนะ รถของ King Power The Power พลังคนไทย ล้านลูกล้านพลังสร้างฝันเด็กไทยนะครับ นี่ ไปส่งมอบลูกฟุตบอลทั่วประเทศเลยดูคาราวาน สุดยอด นี่ และนี่ก็เป็นบรรยากาศครับ สื่อมาถ่ายรงถ่ายรูปนะฮะผู้บริหารผู้เกี่ยวข้อง ทั้งหลาย ที่กำลังจะปล่อยขบวนรถคาราวานล้านลูกล้านพลัง ล้านพลังสร้างฝันเด็กไทยนะครับนี่ เห็นไหมที่สุภวุฒิเถื่อนกลางก็มาด้วยนะครับผู้บริหารของ King Power รวมไปถึงตัวแทนจากโรงเรียนต่างๆก็มาด้วยนะครับ
สาม สอง หนึ่ง เย้ และนี่คือภาพแห่งความยิ่งใหญ่นะครับและความสวยงามของคาราวานล้านลูกล้านพลังสร้างฝันเด็กไทยครับ ซึ่งปีนี้เดินทางมาถึงเป็นปีที่เจ็ดแล้วนะครับเดินทางมาจนใกล้จะครบหนึ่งล้านลูกแล้วครับเป็นภาพที่น่าประทับใจและน่าชื่นชมมากๆครับที่เด็กๆทั่วประเทศได้มีลูกบอลมาตรฐานไว้ใช้พัฒนาทักษะกันต่อไปครับ ทั้งในรถตู้ในรถกระบะนี่เต็มไปด้วยลูกฟุตบอลแน่นอนนะครับ แล้วก็โอกาสได้เดินทางส่งต่อไปทั่วประเทศนะครับ นี่คือภาพที่จะย้ำครับว่า King Power สร้างเด็กไทยสร้างนักกีฬาให้โอกาสกับเยาวชนอย่างแท้จริงครับ และในช่วงนี้ขอบคุณผู้บริหารทุกท่านเป็นอย่างยิ่งครับ
มอบลูกบอลให้น้องๆมอบลูกบอลให้น้องๆ เป็น กำลังยังไงดีกำลังเดินทางเข้าสู่การมอบลูกบอลหนึ่งล้านลูกนะเก้าแสนเนี่ยมันพ้นมาแล้ว ลูกที่พี่อ้นกำลังจะมอบเนี่ยน่าจะเป็นลูกที่ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะก็ต้องบอกว่าเป็นเป็นเลขที่มงคลและก็เลขที่สวยมากนะครับผม
ดูบอลครับ
มาแล้ว โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ลูกบอลสวยมากนะ โอเค อันนี้คือลูกที่ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ลูกครับลูก <laughs> ขอบคุณครับ King Power ฮะ
มองกล้องกลางเลยครับมองกล้องกลางครับที่อยู่ด้านบนบันไดนะครับ
อยู่กับพี่โฟนตุงนะฮะนานๆทีเขาจะออกมาทำความดีเพื่อสังคมนะครับ
ครับ
เป็นไงบ้างฮะกับการมอบลูกฟุตบอล ของ King Power ฮะ
เอ่อคือรู้สึกปลาบปลื้มเป็นอย่างมากวันนี้ที่ได้มีโอกาสมาทำโครงการดีๆร่วมกับเลสเตอร์ครับลองคิดดูนะครับ King Power ครับมอบลูกบอลล้านลูกให้กับ เด็กๆทั่วประเทศไทยอย่างเงี้ยแล้วใครจะไปรู้อะครับว่าไอ้ลูกบอลพวกนี้ครับมันอาจจะสามารถสร้างเด็กๆเยาวชนอาจจะไปเป็นเจชนาธิปเป็นลีซอร์ธีรเทพวินิโอไทย่ไปเป็นซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองในอนาคตต่อ่ไปก็ได้มันเป็นอะไรที่แบบรู้สึกว่าผมรู้สึกมากดีใจที่ได้เป็นส่วนเล็กๆนิดๆที่ได้มีโอกาสมาเป็นส่วนหนึ่งของโครงการนี้ปลาบปลื้มจริงๆครับปลาบปลื้มมากๆครับ
ใช ใช ใช่ โอ้โห สุดยอดนะสุดยอดฮะฮะ
ผมบอกแล้วถ้าไม่ใหญ่จริง ไม่ได้ประโยชน์ต่อสังคมจริงๆผมไม่ออก ผมพูดหลายครั้งแล้ว
นี่ รู้สึกยังไงมั่งมามอบลูกฟุตบอลกับ King Power
โอ้โหดีดิพี่คือในยุคเราอะสมัยก่อนเด็กๆอะเราไม่ได้ลูกบอลอะไรแบบนี้นะ
อ่ะถูกต้อง
คือมันลูกกี่พันนะพี่คิดดูดิใช่ไหมแล้วครั้งนี้
เออ
King Power มาแจกหนึ่งล้านลูก
เออ
หนึ่งล้านลูกนะครับผมผมว่ามันเยอะมากๆนะแล้วก็เด็กๆเนี่ยได้เอาไปเล่นที่บ้านเอาไปแบบฝึกฝนตัวเองที่บ้านเนี่ย
เออ อ่ะ
ผมว่ามันยิ่งกว่าแบบ ยิ่งกว่าสิ่งที่ดีอะมันต้องมาผมเลยต้องมาไงครับผม
เออ ตอนนี้อยู่กับอินฟูสายแมนยูครับดูบอลกับแนทหรือว่าน้องแนทรู้สึกไงครับวันนี้มามอบลูกฟุตบอลกับ
ขอบคุณพี่อ้นครับ
King Power ฮะ
รู้สึกดีมากแล้วก็น้องๆแต่ละคนก็ รู้สึก โอเคนะที่เขาได้ลูกบอลไปนะครับ อย่างน้อยมันก็เป็นกิจกรรมที่ที่ต่อยอดอะไรได้เยอะ
ครับผม
โดยเฉพาะเอ่อน้องๆนะครับหนุ่มๆที่เขารักฟุตบอลอยู่แล้วนะครับ เมื่อกี้ก็ถามไปหลายคนว่าเชียร์ทีมอะไรบ้างอ่ะก็มี
อ่าส่วนใหญ่ออกแมนยู
ก็ ที่เจอก็จะเชียร์แมนยูไนเต็ดอยู่
อ่า
แต่เอาจริงๆ คือไม่ว่าจะเชียร์แมนยูเชียร์ลิเวอร์พูลคืออะไร เวลาถามคำถามไปว่าชอบฟุตบอลไหมดูฟุตบอลไหมเขาบอกเขาดู อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ดีละ
โอเค อ่ะถูกต้องถูกต้อง
มันแปลว่ามันจะปลูกฝังทำให้เขาเนี่ยรักกีฬาแล้วก็เล่นกีฬาต่อไปในอนาคต
อ่า
ตู
วเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอล้านลูกล้านพลังสานฝันเด็กไทย อย่าลืมไปติดร่างทองนะ
อ่าเฮ้ยอะไรเนี่ยมึงขายเพจเนี่ยเป็นไงวันนี้กิจกรรม King Power โอเคป่ะ
ก็ดีครับรู้สึกว่า happy จริงๆจริงๆ King Power จัดอย่างนี้ผมไปกับเขาหลายงานแล้วแล้วรู้สึก
อ่า
happy ทุกงานครับอย่างวันนี้ก็เช่นกันก็มาเจอแล้วก็น้องๆเนี่ยมาทักทายน้องๆแบบรู้จักอ่ะเออแล้วก็แบบว่า
อ่า ครับ
เขามีความสุข
โอเค
ที่เขาที่เขาได้ลูกฟุตบอลเพราะว่าน้องๆหลายๆคนที่นี่เป็นเป็นนักฟุตบอลนะครับเขาก็มีความสุขที่เขาแบบว่าได้ลูกบอลไปเล่นหรือไปแบบว่าไปสานฝันของเขาอะตามชื่อโครงการเลยก็รู้สึก
อ่า อ่าอ่าอ่า จ้ะ
happy ครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ
โอเค โอเค
กิจกรรมที่นี่
อ่าก็ถือว่าวันนี้น้องๆก็ได้เจอตัวจริงเสียงจริงของพี่ต้นตัวเทพฟุตบอลด้วยนะครับผม
ใช่ ใช่ครับผม
คำถามสำคัญนะ ลูกฟุตบอลที่คุณมอบให้น้องนี่คือลูกที่เท่าไหร่ฮะ
ตอนอ่าเขาบอกว่าเข้าสู่แสนสุดท้าย
แสนสุดท้าย
ใช่ครับผมก็ น่าจะเป็นของผมเนี่ยมา คนที่ห้าที่ได้ลำดับน่าจะเป็น เก้าแสน เก้าหมื่นเก้าพัน เก้าร้อยสิบห้า
อ๋อ
อ่า
ออกทางเพ้อเพ้อกันนะเราอะ
<laughs>